คลิปที่สอง วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสาธากายาสเพนนาตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนันสมิติงวนังสมานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมา คิตาปถูสิกา อาคูอาคูมโนปโถสิกาอาหาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรกามหาปรกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนาตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนันสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารคชา วิสกาจยสัสสิโนทานายังอาคาปาชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนาตวัติโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนันสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอัสวานิมานรติโนอากูอาอาคาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสเพนนาตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนันสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเพนะนตวัติโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยชเนสติสาสหปวุฒตา ทาชาติมาคีลังโอทาตินะมานาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวาอาสิตาติตังสุปรมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนันกุมารโรติโสจะโสปะขาสมิติงวานางสหัสพมะโลกานังมหาพม มะพินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยชาสัสสีโสทัสสีทาอิสราคูปัจเจกาวาสาวัตติโนเอเตสัญจปาจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสสเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาภิกามิปันสะกันหัสสามันทิยังเอธาคันธาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถาโกจีนังอิติตาสะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยีปนินาทารามัจจะสลังกัตวานะเทระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโตอัสยังวเสจันจะสัพพังอภิญญายาวาวากิตวานาจักขุมาโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต วาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจตปมาการุงสุตวะพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิ อินชยุงสเพวิชตาสังฆามาพยติตายาสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวด จุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานรยปราเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคากาสมุตตาภูตุงคังคาจะสัพพรมาชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุตถิอุตถินาทีนาทีชยชยคาคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีราสมพีนาเคนธนาคีปีศาจปุตตะการีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสังคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยทันบาทินาคะกุลละคนทกชยชยคนชคนนตุรงสุรการะผู้ชงสิหะ พยคาทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาริบุญนาสุตินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสทาชุชัยยาชยชยธรณีสาตินสทาชยชยมังกราลัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักเสสุราภุชาเตชา ชยชยพรหมเมนธนาคาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชยชยมเหสุโรหะโรหารินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเทเวนะเตโยจะกูเวโรอาวารุโนปิจะอาคิวายโยปะจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัฏฐรัสสะมหาเทวาสิทธิตาปรสะยหาทโย อิสิโนเทสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยโยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปรัชโยโคสยัมปริมันเตปมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะ สิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปรัชโยอุโคสยัมปริมันเตปมทิตาชย ตถาอิทิอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปรัชโยอุโคสยัมปริมันเตปมทิตาชยตถามเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปรัชโยโคสยัมปริมันเตปมทิตาชยตถาสุปนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปรัชโยอุโคสยัมปริมันเตปมทิตาชยตถาทานนาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตมยังมราสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยังปริมันเตปโมทิตาชยะตถาจะพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเรสกายนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรปราชิตะปรังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสภาพุทธานาคปตโตโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภา พัตตังสุทิตังสุขโนสุมุโตจะสุตังพระมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปณิทิปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัมเพหิปยาติพีสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพะทาระขันตุสัพพะสัตตานาราขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนราธายุตตากาเรปวสันตุวสังวสาวารหกาโอโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสวัตติยังวิหารติเชตวะเนกานะอนาคปิลัตทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขภักภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภควาเอตทาโวจาอุปทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมิตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขารานิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพสังขารานิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาธาตุธรรมิตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาทิคติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมิตตาธรรมานิยามตาสพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพธัมมานัตตาติอิทิอิทามโวจะภควาอันตะมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตาภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาควะนา <coughs> อติตังนาวะขะเมยานาปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทิติตัมปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังสังคุปังตัง วิธามนุรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัญชีวกิจจมาตัปปังโกชนามรณังสือเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้อนาหิโนสังขะรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนายามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติ สันโตอจิคเตมุนีผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านและทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวค ปัจจเวคณะสพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อัปปะ อเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอีวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน อนิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏฐวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวาวิรุณิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุงจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย เตตะเถวหังมริสรามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน